ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการใช้ JDesktop นะครับ กับ JSplit นะครับ ว่ามันทำงานยังไง มันคืออะไรนะฮะ ขั้นแรกเลยก็ new project ก่อน ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อย ก็จะใช้ JDesktop JDesktop นี่มันคืออะไร มันก็คือคล้ายๆพื้นที่หน้าจอของเราอีกหน้าจอหนึ่งนะ ซึ่งสามารถเราสามารถจะเพิ่ม internal frame เข้าไปได้นะฮะ ซึ่งจะสามารถลากหรือ drag อะไรได้เหมือนกับเป็น Windows Windows หนึ่งเลยครับ ประมาณนั้น ขั้นแรกก็ new JFrame ก่อนตั้งชื่อ JFrame ครับ ผมก็จะใช้ main แล้วกัน ต่อมาจัดการออกแบบหน้าตาโปรแกรมฮะ โดยคลิกที่ JDesktop Pane ฮะ ลากมาใส่ ปรับขนาดตามต้องการครับ อืม อันนี้เป็น Split Box Split Box ก็ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีอะไรมากนะครับ แค่แค่เป็น อ่า เป็นตัวเลื่อนแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวลองรันให้ดูก่อน เนี่ยมันก็แค่แป๊บแป๊บแป๊บอืมอ่ะลองดูครับ นี่มันก็แค่เลื่อนได้แค่นี้ฮะ ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากนะคือเราจะต้องการอะไรก็ก็ add panel เข้าไป นี่มันก็จะมีเราสามารถใส่ component ต่างๆ เข้าไปได้นะฮะ สมมุติจะใส่โอเคไปแล้วกัน ใส่ text field ไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละคนนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันไอ้ตัวนี้ ก็ยกตัวอย่างให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะฮะ สมมุติถ้าเกิดผมจะใส่ JDesktop ไว้ใน Split Pane ก็ทำได้นะฮะ ลากเข้าไป เอาไม่ได้แป๊บหนึ่งนะฮะ ว่าเอาใหม่แล้วกันอ่าอันนี้ไง อันนี้ใส่ panel ไปสำหรับ desktop เข้าไปนี่ฮะ เข้าไปได้แล้ว เราลองรันดูนะฮะ นี่ฮะ เราก็จะได้ desktop pane รวมเข้าไปใน split ปั๊บนี่ไหมล้ำครับ ต่อมาคำสั่งของ JDesktop ถ้าเราจะเพิ่ม JInternal เข้าไปนะฮะ เราสามารถจะ new เราสามารถจะลาก JInternal frame จากในนี้มาก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่า <coughs> มันออกแบบยากครับ แต่ให้เป็น new class ใหม่ดีกว่าเป็น J internal frame มันจะเขียนคำสั่งและจัดรูปแบบง่ายกว่านะฮะ J internal ได้แล้วหนึ่งเฟรม ผมก็ใส่ข้อความอะไรไป อ่า อันนี้แล้วกัน text field แล้วกัน อันนี้นะเป็นจะเป็นหน้าต่างที่เราจะเพิ่มเข้าไปใน desktop นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่ามันเหมือนกับ Windows Windows หนึ่งเลย ซึ่งก็แล้วแต่คนจะเอาแบบนะฮะ อาจจะเอาไปทำโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ อ๋อ ลืม add ครับแป๊บหนึ่ง ตั้งชื่อ variable name ให้ด้วยนะฮะ มันจะได้สั้นๆ jDesktop โอเค จากนั้น อันนี้จะเป็นตุ่ม button เอาไว้เปิด แล้วกัน สั่งให้มัน add J internal เข้าไปใน jDesktop นะฮะ ก็ทำการใช้คำสั่ง jDesktop เรียก ตัวแปรตัวนั้นเข้ามานะฮะ add ใส่ add ครับ add component เราต้องการ add อะไร เราต้องการ add J internal อะไรเนี่ย สักครู่นะฮะ J internal อ้าว อ๋อ อย่าลืมสร้าง new object ให้กับ คลาสก่อนนะฮะ เท่ากับ f internal แบบ อ่า เรียบร้อยครับ แล้ว new object มันมาเรียบร้อยแล้วฮะ internal เราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นไง อืม อันนี้ อ๋อ แอดเข้าไปอย่าลืม อันนี้แค่แอดเฉยๆนะฮะ ยังไม่ได้ให้มันโชว์นะฮะ เผื่อจะให้มันโชว์ก็โชว์ What the fuck อย่าลืม set visible ให้กับตัว internal frame นะฮะ ไม่งั้นมันก็จะจะไม่งั้นมันก็จะไม่ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะเรียบร้อย นี่ฮะ ตัวอย่าง นี่เป็นแค่การ basic ของการใช้ JDesktop นะฮะ นี่เป็นแค่ basic ถ้าเราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้เป็นโปรแกรมอะไรก็ได้ฮะ โอเค ส่วนคำสั่งถ้าเราจะ remove ถ้าเราจะปิดไอ้พวกนี้ออกทำไง ก็สร้างไอ้นี่ไว้ก็ได้ อ่า แล้วก็ add action ให้มัน เมื่อเราคลิกก็ jDesktop อันนี้ชื่อของ desktop ที่เราตั้งไว้นะฮะ remove ครับ remove all หรือจะกำหนด remove component ไหนก็ได้นะฮะ แต่เราจะเอา remove all แล้วกัน remove all อ่ะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นไง นี่ฮะ กด remove all ไปปุ๊บ มันยังไม่หายครับ เราต้องมาขยับหรือให้มันเกิดการ refresh มันถึงจะหายไป ซึ่งมันมีวิธีแก้ฮะ เราต้องใส่ jDesktop dot repan นี่ฮะ สั่ง repan ให้มัน เมื่อเราเพิ่มไปปุ๊บ กดปุ๊บหายเลยครับ ไม่ต้องมาลาก ไม่ต้องมาทำให้มัน refresh ใหม่ โอเค นี่ก็เป็นการใช้เบื้องต้นฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ